กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาว และหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เจ็ดสิบหก วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายติพร จิตพิสาร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตะเขจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนาคาเน เคหะวัตถุมณีเขเตภุมมาจันตุเทวาสรถาลาวิสเมยขะคณพัพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรมิสัพพะ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุเวรติกเปลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิมัจจามเตหิภิกขุสติหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจายอัตโขจตุนังสุทาวสากยิกานังเทวา นังเอตาทะโหสีอายังโคภควาสักเกสุวิหารติ กปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเฆนะสัตติมัจจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะ ยันนุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังเกมยามะอุปสังกามิตวะภควโตสันนิเกปัจเจกคาถาปัสสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาปะหังปัสสาริยาปัสสาริตังวาปะหังสามิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุวันตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคตังวาสี มหาสมัยโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมาธรรมสมยันทกิตายวปรสิตาสังกันติ อาตโขภะอปาราเทวตาภควโตสันติเกมาคาถังอปาสีตันดาภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทีวาเนตานิกเหตวาอิทิยานิละขันติปฏิตติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมาคาถังวาสีชตวาคีรังชตวาปาริคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติ อาตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมาคาถังวาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อาตโขภควายภิกขุมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจเยปิเตภิกขเวเหสุง อติตามาฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีภควันตานังเอตาปปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยถาปีไมหังเอตระเหียเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมรสิกโรทัพพสิสามิเตเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควายตถโวจะ สิโลกามนุษย์กาสามิยถาภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคลิคปาลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมาหังสาภิสมุโนโอทัตตามนัสสาสุทาวิปัสสนามาลาวิลาปิญโยปัญจสเต ยตวามเนกเปลาวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุลหูยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามาทังคงสาสังอัฏฐาสัตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสสานามาทังสุงอเปเกนันตามาทังคงทิสาสปะปุดาหงตัญจสพังอภิญญายะ วาวคิตวานาจกุมารตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตเยโวหังกิตายิสามิคิระหิอนุภุปโสสัตตสะสาวยคากุมากเบลวัฏวา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสามิติงวนังชาสาสายมอตายคานาตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน มอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสามิติงวนังสาตาคิลาติสาสายคานาตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสามิติงวนัง อิเจเตสวะสาสาสายขานาตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันวันนวันโตยสัสสิโนมอธรรมนาภิกามุงภิกุนังสามิติงวนังเวสามิตามัน จะสัตตายขานาตวันนิโนติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังโกเมโรราชคายโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปัสสติโกเมโรราชคายโกโสปคาสมิติวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตะระโถปสาติคณะปนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะภาโวอินทนามามัทภลายติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทัมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง ทักขินะจทิสังราชาวิโลโหตปัสสาติกุมารนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามัทภลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิโรปักโขปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทนามา มหัตพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังอุตตาลจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสาติยัคขานังอธิปติมหาราชา ยัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโวอินทนามามัทพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลโถทักขิเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตาลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสังธนาลามานาอนังสุวเนกปิลาวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสากุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิโตสหจันทโนกามเสโตจากินุมานุนิมันทุจปนาโทมะโอปามโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพ นโรราชาสโนชโพอาโคปัญจสีโขเจวัติมรุสุริยวัสจัสสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุพิมรธรรมนาภิกาโม ภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐโคนาภาสานาคาเวสาราสาตัญญกากัมหาราสาตราโคปยคาสหายติภิ ยมุนาทัตตาลถาจากุนาคายสัสสิโนเอรามโนวานาโคโสปะคัสสมิติวนัง เยนาคาราเชสาสาหันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนามาชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนาโตเขมามากาสีพุทโธสานาหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปนาสานะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสาวเสเตติมันโตยัสสะเทโนกาลกัญชามหาพิสมาสสุราธนเวกัสสาเวปาจิติสุจิติจาปหารโทนามุจิสัสสตัญจาภาริปุตตานังสพเพเวโรจานามกา สันนหิตวาหิตวาภาลิงเสนังลาหุภัตตามุปะคมุสมายธานิพันนันเตวิคุนังสมติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงมุลนาวนาเทวาโสโมจยสัสสาสาเมตาโกนากายกาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสสทากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังเวทุจะเทวาสาริจะสมาจทุเวยมาจัทันสุปนิสาเทวาจันทามคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรกิตานาขันตนินิปุรคิตวาคุมันทวารากาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคาปินาโท ทัสเสเททัสสทากาย กายสัพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมาธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังอัฏฐโคสาภูเทวาชาลามคิสิขาริวะ อลิทกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสโนวลดาสหธรรมจะอาตุตาจะเนชกาสุรยาลุจิราคัวโควาสวเนสิโน ทัสเสเททัสสทากายสัพเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง สมานามาสมานามนุสสามนุสุตมาขิตาปัทุสิกาโควาโคมโนปัทุสิกาอาถาโคหรโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปรคามาปรคาโคเทวายสัสสิโน ทัสเสเดทัสสทากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนังสุกากาลุมหาอรุณาโคเวขานาสาสาโอตตะไคหะปามกขาโคเทวาจัก วิจักขณาสธามาตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตสทากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนวันธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสามิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาโควาถาคุปรณิมิตา ทัสเสเตทัสทากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวันธรรมนาภิกาโมภิกนังสมิติวนัง สัทเทเทเทวานิกายสเพนะตะวันนิโนนามนามะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัตติสาสาปวุฒาชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทักเขมคาตาลังนาคัง จันทวาสิตาติตังสุภมาปรามาโตจะปุตตายติมโตสาสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติวนัง สาสาพามาโลกานังมาพามาทิติรติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทัสเสตถาอิสราโคปเจกวัสวัติโน เตฉันตะสัญจามัชตวาคาหาริโตปริวะปาริวาริโตเตจะสพเพปิกันเนสิเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิกปันสาคนาสามัติยังเอตคณธาปันธาราเคนะ พันธามัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวโมจิตาโกจินัง อิติตถามาเสโนกันหาเสนังเปสี ตานินาตาลมหาจัสลังกตวานาเพราวัง <coughs> ยะถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิจโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานันจกุมาตโตมตยิสัทธาโสเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสาโลมัมเปอิชยุงสเพวิสิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิ สวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธตยสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปารเมสุรสิทธิพมมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสภามชยประสิทธิวันตุเต ชยชยธานีธานีวรทีวรทีนาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสานิรันสายเสนาเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจจัพุตากาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชา ชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจัมปาทินาขกุลคันถกชยชยคัชคนนตุลงสุกรพุตตเต สีหพยคาทีปาชยชยวรุณมุขยตาชิตาชิตาเสนาลิปุณสุทินาดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธารานีสารตินสัชชาชยชยมังกลายันลัญญาภวเขชยชยวรุณายเขชยชยรักเสสุรพุตตเตชา ชยชยพัมเมทัคขานาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหโสฮาโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรโคชยชยนาโควิรุวิรุหโกวิรุปโขจันทิมาลวิ อินโทจาเวนัตโยจักเวโรวารุโนปิจะอคีวายโยจะปาชุนหกุมาโลทัตตลทโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิชิโนสวกา สัพพาชยราโมหวนตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังอิเตนะชยเตเชนะชยโสทิวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยโหอุโคสยมโพธิมันเทโมโมทิตาชยตถาพัมมคานาเมสิโน ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคนาเมสิโน ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคนาเมสิโน ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคนาเมสิโน ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคนาเมสิโน ชยปิพุทธศาสีมโตยังมรสจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคนาเมสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปาราชิตปังลังเกสีเสปทวิโปคะเลพิเสเกสัพพพุทธานาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุยตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตวานาพรันตเถปทักขิเนเออัฏฐารัฏฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนราโลคาสุขิตาโหทาสหสเพยติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาธิคายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวรากาโลคาจุปัทวเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทาจกายาสุขังกิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนนากาปินทิกัสสาราเมตนาโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควาตถวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขารานิจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติวิวัจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวรติ วิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติ วิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติ อิธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาตีตานาวาคาเมยนะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหินันตังอปตัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมันตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตัง วิธามานุภูเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจามาตัปปังโกชัญญามนังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตตามตันทิตันตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะโพยสังเวชอายังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทนเขานิเสลาทิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้เวลาอนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทเวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวันนิวชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันเอนัตถิเมเอตตาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสัพเพหิภัตติกตังปุญญังโนนะโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาติกายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตา สุกิตาหนตุทุกขาโมจันตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพนัคตาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปามุจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตวคันติมายาติภควานะโมโพธิสัตวคันติมายาติภควา นะโมโพธิสัตวคันติมายาติภควา ปัตติทานคาถายเทวตาสันติวาราวสินีภูเต คาเลโพดิงกาเลตยิงตยิงตาธรรมาทเนนะภวันตุปุชิตาโสดิงกรันเตธาวิหารามันทะเลเทราจามาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนาปฏิวัสกาคามาจะเทสานิคามาจิสราสาปานาภูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาพุชเยปิจะอันทัสสามวาสังเสตชาจา อัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรันตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมะขวะทายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมเจนวุทิงสัมปปุเนยนะมะธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสันนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสามาธาราปเวฉันโตกาเลเทวปวัสสโตวุธิภวายสัตตานาเม สมิถังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอันทชังนิจจังละขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคตาทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามเหหิ สัมปตังบุญญาสัมปนาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาเพตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวดาสัพพทุพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวดาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวดาสัพพสังฆานุภาเวนะโหนตุ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง <coughs> สัพเพพุทธาวราปตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตานันจะเตเชนะรักขันบานามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม ความว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งแน่มั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่ง อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ